อุทิศไปแล้วกันนะ อ่าหลวงพ่อเจ้าขา อ่าลูกซื้อที่ดินตั้งใจว่าจะปลูกบ้านใหม่แต่บังเอิญมีต้นก้ามปูใหญ่อยู่ต้นหนึ่งอ่าจะต้องจำเป็นจะต้องตัดต้นไม้นี้ทิ้ง ทีนี้วิธีที่จะตัดนี่ลูกเกรงว่าจะไปกระทบกระเทือนต่อเทวดาอยากเรียนถามหลวงพ่อว่าเรามีวิธีจะพูดจะบนจะบ่นยังไงเพื่อให้เทวดาท่านอโหสิไม่มีโทษมีเวรมีภัยต่อไปเจ้าค่ะ
เอางี้ตีบอกท่านดีๆนะ
ครับ
เทวดาเจ้าคะเทวดาเจ้าขากรุณาฉันเถิด
โอ
ตามมีตามเกิดปลูกศาลให้หนึ่งหลังเจ้าข้า
้ อ๋อ อ๋อปลูกเป็นศาลเลยนะ
ศาลเล็กๆอ่ะศาลภูเล็กๆอ่ะ
ครับครับครับ อ๋อ
ว่าได้ไหม
ครับ
จำได้ไหมเนี่ย
อ๋อท่านเจ้าคะท่านเจ้าขา กรุณาอะไร ที่จะว่าแล้วไงยังไม่ทันจะพ้นจากเขตเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องอีกครั้งหนึ่งพ่อเพื่อเพื่อจะได้เป็น
ก็พูดตามที่เราคิดว่าขอเชิญท่านไปสถิตที่ตรงนั้นก็แล้วการแทนนะ
โอ
เป็นการแทน
้ ครับ
ว่าจำเป็นต้องปลูกบ้านที่หลังตรงนี้มันต้นไม้ขวางที่ใช่ไหม
ครับครับ
ในเมื่อเราโค่นลงไปวิมานท่านก็สลายตัว ถ้าเราปักเสาเอาเอาพวกสารภูมิเทวดาสารเล็กก็แล้วกันวิมานแค่แปะได้ใช้ได้แทน
อ๋อ ครับ อ๋อครับครับ
เป็นการแทนกัน
ครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ
หืม
อ่า
อ๋อเขาขอบคุณมาก่อนตอบใช่ไหม
เป็น ค่ะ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 
ไม่น่าตอบเลย
<laughs> อ่าหลวงพ่อ